สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอพระพิมพ์ขุนแผนนะครับ ด้านล่างก็เป็นพลายกุมารนะครับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับ นี่ เป็นเนื้อขาวนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาส่องไหลกันดูนะครับ นี่องค์พระพุทธนะครับอยู่ตรงกลางซุ้มเรือนแก้วนะครับ นี่ มวลสารนะครับมวลสารก็เป็นเนื้อปูนผสมว่านยาของหลวงปู่เปียกนะครับ แล้วก็มีสังเกตมีเม็ดแร่ดำอยู่ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เป็นรอยเหนอะของปูนนะครับก็คราบน้ำว่านแบบนี้นะครับ ทำให้พิจารณาง่ายเลยนะครับ นี่ซุ้มเรือนแก้วก็มีความคมชัดนะครับ นี่ตามศิลปะยุคโบราณนะครับ นี่มีรอยเหนอะของเนื้อให้พิจารณานะครับ นี่มีเม็ดดำนะครับ นี่แบบนี้พิจารณาง่ายเลยนะครับ นี่ ด้านล่างบริเวณนี้ครับก็จะเป็นองค์กุมารนะครับ นี่ เป็นทรงกุมารทองนะครับ นี่คราบน้ำว่านนะครับเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับ อันนี้มาดูด้านหลังนะครับหลังก็เป็นหลังเรียบนะครับผม ถ้าส่องด้านหลังนี่จะเห็นมวลสารที่ชัดเจนนะครับ นี่เม็ดแร่ดำอยู่ทั่วๆไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นรอยเหนอะของว่านนะครับ นี่ตรงนี้เป็นว่านยาชัดเจนนะครับ น่าจะเป็นก้านว่านนะครับตรงนี้นะครับ นี่ พระพิมพ์โบราณนะครับความคมชัดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เห็นเม็ดแร่อยู่ทั่วๆไปเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะมีส่วนค่อนข้างหนานะครับนี่เห็นเม็ดแร่ดำอีกแล้วนะครับ เม็ดหน้าเม็ดแร่ดำนี่จะผสมอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการโรยนะครับผม นี่ ด้านข้างนะครับ ดูฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ จะเห็นเม็ดแร่ดำอีกแล้วนะครับ อยู่ในเนื้อเลยนะครับ นี่ นี่ พระขุนแผนของหลวงพ่อเปียกเนื้อขาวนะครับ ก็มีการสร้าง สร้างมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าก็ทันหลวงปู่เปียกท่านปลุกเสกเหมือนกันนะครับ ก็แต่ละพิมพ์ก็สร้างค่อนข้างน้อยนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ พระก็มีประสบการณ์ดีเฉกเช่นกับเนื้อเขียวนะครับผม แต่ราคาค่อนข้างจะเบากว่านะครับ ก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ เพราะเป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่เปียกท่านปลุกเสกเฉกเช่นเดียวกันนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ